สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับ วันนี้นะครับผมมี DaisyUI Components นะครับมา นำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับ ใครที่ใช้ TailwindCSS นะครับบอกเลยว่าตัวนี้จะทำให้ทุกคนนะฮะใช้งาน TailwindCSS นะครับได้อย่าง รวดเร็วนะครับ แล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง ทำไมเราถึงมาควรมาใช้เป็น DaisyUI ใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่เขียน Tailwind เนี่ยน่าจะเจอปัญหานี้นะอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูก่อนนะครับ ปัญหาก็คืออ่าเวลาเราใช้ Tailwind เนี่ยบางทีเราอยากจะได้อ่าเป็นอ่าอย่างเช่นปุ่มตรงเนี้ยอ่ะมาดูตัวอย่างนะครับ ปุ่มเราอยากจะสร้างปุ่มขึ้นมานะใน Tailwind ทุกคนก็จะรู้สึกว่ามันจะเขียนแบบใช้ utility class เนี่ยค่อนข้างเยอะใช่ไหมบางคนก็แบบโอ้โหตาลายนะครับ แต่ว่าเราสามารถเขียนสั้นๆ เหมือนแบบ อันนี้ผมรู้สึกว่าคลาสมันคล้ายกับ Bootstrap มากเลยนะครับ เออ เหมือนกันเลยนะฮะ อ่ะ เนี่ยเราสามารถเขียนคลาสแบบสั้นๆ แบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเรามาใช้เป็น DaisyUI Component นะครับผม อ่า เห็นป่ะ นี่ครับ อันนี้จะเป็น Input นะ นะครับ เนี่ย คือมันน่าสนใจนะครับ ผมก็เลยอยากจะพาทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จัก เพราะว่า อ่า ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ อ่ะ ก็มาดูกันนะครับ ตรงนี้นะ เขาบอกว่ามันเป็นปลั๊กอินนะ เออ DaisyUI นะครับ มันเป็นปลั๊กอินสำหรับ TailwindCSS นะครับ อ่าทำให้การพัฒนาเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ อ่า เขียน เอช ที เอ็ม แอล ได้ อ่า สะอาดขึ้นนะครับ cleaner เอช ที เอ็ม แอล นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ อ่า custom นะครับ อะไรต่างๆได้นะครับ อ่า เป็น pure ซี เอส เอส นะครับ แล้วก็สามารถทำงานได้กับทุก framework เลยนะครับ ไม่ว่าทุกคนจะใช้ Next.js Vue.js React.js อะไรพวกนี้นะ โอเค ก็วิธีติดตั้งก็ง่ายๆเลยนะครับผม อ่ะ ทีนี้มาดู how to use นะครับ ก็อันนี้จะเป็นวิธีการติดตั้งนะ อ่ะ หลังจากติดตั้งเสร็จก็ไปที่ tailwind dot config dot js file แล้วก็ require ตัวนี้นะครับ โอเค อันดับแรกเดี๋ยวมาติดตั้ง project ก่อนนะ เดี๋ยวมาอ่าพาดูวิธีติดตั้งกันเลยนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวผมไปที่ อ่า Tailwind ก่อนนะครับ อ่ะ แล้วผมจะ ซี ดี ไปที่ desktop นะ ผมก็จะใช้คำสั่ง npm create vite at latest นะครับ โอเค อ่ะ มีเวอร์ชันใหม่ออกมาแล้วนะครับ อ่ะ ตั้งชื่อ project ว่า DaisyUI Vite นะฮะ อ่ะ ตามนี้เลยนะครับ ผมเขียนถูกปะเนี่ย Daisy โอเค เขียนถูกนะครับ อ่ะ แล้วก็เลือกเป็น React นะครับ โอเค ตามนี้เลย ซี ดี ไปที่ DaisyUI แล้วก็ใช้คำสั่ง npm i นะครับ โอเค ทีนี้มาติดตั้งตัว Tailwind ใน Vite ก่อนนะครับ อ่ะ ก็มาที่ Framework Guide นะครับ มาที่ Vite แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำตามนี้เลยนะครับ อ่ะ npm install dash d ใหญ่ tailwind css postcss auto prefixer นะครับ โอเค ติดตั้งไป จากนั้นก็ตามด้วยคำสั่งนี้นะครับ โอเค ทีนี้ก็เข้าไปที่ไฟล์ con อ่า tailwind config dot js นะครับ เดี๋ยวผมเปิดขึ้นมาก่อน โอเค อ่ะ แล้วก็ copy ตัวนี้มานะครับผม เอามาแทนที่ content ตัวนี้ อ่ะ จากนั้นก็ copy ตัวนี้มาไปที่ index dot css นะฮะ ด้านบนเลย เดี๋ยวผมลบพวกนี้ทิ้งไปเลยแล้วกันนะ ค่า default ของมันนะครับ ใน app dot css ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ใน app dot jsx เนี่ย เดี๋ยวผมลบไอ้พวกนี้ทิ้งไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาใช้ DaisyUI component กันดูนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็เราสามารถ run ได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมยังไม่ run นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปติดตั้งตัวนี้ก่อนนะครับ อ่ะ หลังจากทำตามขั้นตอนนี้เสร็จนะ คือทุกคนสามารถ run ได้ อ่ะ ลอง run ดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวเปิด terminal ขึ้นมานะครับ npm run dev โอเคนะครับผม ทีนี้ก็ลองมาใช้งานนะครับ ว่าใช้งานได้หรือเปล่า อ่ะ ก็ใช้งานได้นะครับผม ทีนี้นะครับ มาดูการติดตั้งนะครับ เจ้า DaisyUI Component นะฮะ ก็ copy คำสั่งนี้มา เดี๋ยวผม new terminal ขึ้นมาใหม่ตัวหนึ่ง โอเค อ่ะ จากนั้นก็ไปที่ไฟล์ tailwind dot config dot js นะครับ แล้วก็ copy ตัวนี้มาเลย อ่า plugin นะครับ ตรงนี้เขาก็จะให้เราใส่ลงไปใน array ตรงนี้นะ ปึ๊บ อ่า โอเคนะครับ เซฟไปนะ แค่นี้ใช่ไหม เสร็จแล้วใช่ปะเออ นะครับ น่าจะแค่นี้นะครับ ง่ายมาก ทีนี้มาดูวิธีการ use นะครับ ใช้งานนะครับ อ่า อย่างเช่นตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราอ่าใช้ Tailwind นะครับ นี่เขาก็จะมีตัวอย่างนะ so instead of making a button using only utility classes นะครับ อ่า อันนี้แบบเดิมที่เราใช้ Tailwind ซี เอส นะครับ อ่า you can just use a component class like this นะครับผม ก็ตามนี้เลย อ่ะ ลองมาใช้งานกันดูนะครับ อ่า มาที่ app dot jsx นะครับ ผมก็วางปุ่มลงไป อ่ะ มาดูผลลัพธ์กัน เฮ้ย อ่า โห ดีเลยนะครับ อันนี้ดีมาก ๆ เลยนะครับ Then you can modify the component with DaisyUI additional utility classes นะครับ อ่ะ อย่างเช่นถ้าเราต้องการคลาสเป็นแบบ อ่า เป็นสีประมาณนี้นะ ก็คือ primary นะครับ อันนี้ชื่อคลาสมันเหมือน Bootstrap เลยนะ นะครับ อ่า นี่เห็นปะคือแบบง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ หรือว่า อ่า อ่ะ or you can modify the component with Tailwind C S S utility classes อ่ะ ตรงนี้เราก็สามารถใช้ร่วมกับ อ่า Tailwind อ่า utility class ได้ด้วยนะครับผม เออ ก็คือแบบสะดวกสบายมาก เห็นปะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลอง btn primary แล้วก็มีขนาด หกสิบสี่ นะ อ่า แล้วก็มี rounded เป็น full นะครับ อ่า เห็นปะเฮ้ย นะครับผมเนี่ยคือมันน่าสนใจมากนะครับ ใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องของการเขียนอ่าคลาสนะครับใน Tailwind ที่มันต้องเขียนยาวๆแบบนี้คือผมแนะนำเลยนะว่ามาใช้เป็น DaisyUI นะครับทุกคนแล้วชีวิตจะเปลี่ยนไปนะครับผมอ่ะทีนี้มาดู customize components นะครับ อันนี้เขาก็จะมีบอกนะเออว่าถ้าเราต้องการ customize DaisyUI เนี่ยทำยังไงนะครับ โอเค อย่างเช่นตรงนี้อ่ะอ่าถ้าเราต้องการที่จะ customize ปุ่มตัวนี้ใช่ป่ะ เราก็สามารถใช้ DaisyUI utility class นะครับตามนี้ได้เลย อ่า นี่วิธีการ custom นะครับ หรืออ่าใช้เป็น Tailwind utility class ก็ได้นะครับ หรือเราอาจจะ customize component ที่อ่า ซี เอส เอส file ของเราได้นะ โดยการใช้ Tailwind add apply directive นะครับผมนี่ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับผม โอเคนะครับอ่าอันนี้จะเป็นการ config ต่างๆนะครับ อะไรพวกนี้ก็เข้ามาดูได้นะครับผม นี่ก็จะมีธีมด้วย อย่างเช่นใครแบบอยากได้เป็นธีมนะครับ เนี่ยเราก็สามารถเพิ่มไปที่ตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับ เออ data theme cupcake อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมขออ่านก่อน DaisyUI comes with a number of themes which you can use with no extra effort. Each theme defines a set of colors which will be used on all DaisyUI elements. To use a theme, add data theme attribute to your H T M L tag อ่านะครับ ตามนี้เลย นี่ อ๋อ นี่เขามีตัวอย่างให้ดูด้วย อืม เจ๋งมากครับ นี่นะ ก็ไปดูเพิ่มเติมได้นะ เพราะว่าวันนี้พามาดูคร่าวๆนะครับทุกคน ทีนี้มาดูส่วนอื่นๆอีกนะครับทุกคน อย่างเช่น อ่า พวกนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ component นะ ที่เราสามารถใช้งานได้เนี่ย เราสามารถใช้กับ เอช ที เอ็ม แอล ปกติก็ได้นะครับ หรือว่า เจ เอส เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ นี่ก็จะมีเยอะแยะเลยนะครับ อ่า อันนี้เป็น badge นะครับ เป็น card อะไรพวกนี้ นี่ผม copy มาให้ดู สมมติผมจะสร้าง card ขึ้นมานะครับ คือเนี่ย ทุกคนจะเห็นว่ามันทำให้เราเขียนโค้ดได้ clean ขึ้นจริงๆนะ นะครับ เพราะว่าคลาสอะไรพวกนี้มันก็เหมือนกับ คือเหมือนกับ Bootstrap เลยคล้ายนะ แต่ก็ไม่ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวนะครับ แค่คล้ายนะ เออเนี่ย ได้ละ อย่างเช่นปุ่มตัวนี้คือปุ่ม อ่า คลาสแบบนี้คือของ Bootstrap เลยนะ ชื่อคลาสเหมือนกันเลยนะครับ ใครที่มีพื้นฐานจาก Bootstrap มาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ มาที่ components นะฮะ แล้วก็ buttons เนี่ย ทุกคนจะเห็นว่า <laughs> ชื่อคลาสเดียวกันเลยเห็นไหมฮะ เนี่ย ใครที่แบบอยากจะเปลี่ยนจาก Bootstrap มาใช้เป็น Tailwind หรือ DaisyUI เนี่ย คือแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับ แค่มาดู document ร่วมไปด้วยก็ได้ คือถ้าเกิดเผื่อไม่แน่ใจอะไรเงี้ย เพราะว่าคลาสบางตัวมันก็อาจจะแบบไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ นี่อย่างเช่นตรงนี้สร้าง carousel นะครับผม อะไรประมาณนี้นะ เนี่ยก็จะมี คือมีทุกอย่างที่เราต้องการนะครับ นี่อันนี้ layout นะ ก็สามารถ copy ไปใช้ได้เลยนะฮะ นี่ เดี๋ยวลอง copy มาดู ปึ๊บ อ่า header นะครับ ไอ hero นะฮะ เนี่ยเห็นปะก็มีเยอะแยะมากมาย คือแบบดีมากนะครับ ก็อยากจะพาทุกคนนะครับมาทำความรู้จักนะครับกับเจ้า DaisyUI เผื่อว่ามีใครสนใจนะ อยากลองเอาไปใช้งานก็ตามนี้เลยนะครับ ก็พามาติดตั้งทำอะไรให้ดูแล้วนะครับ ที่เหลือคือลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูได้นะครับ เนี่ยเขาก็จะมีแบบทำให้การพัฒนาแอปของเราเนี่ยนะครับ มันเป็นไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายขึ้นมากเลยนะครับ จากเดิมที่เราต้องมาใช้อ่าเป็น utility class ของ Tailwind ที่มันเยอะยาวๆอะไรเงี้ย เออ ก็เปลี่ยนมาใช้เป็น DaisyUI เพื่อความรวดเร็วแล้วก็ชีวิตที่ง่ายขึ้นนะครับผม โอเคครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ